จังหวัดอุดรธานีนะครับ วัตถุประสงค์หาเงินครับเนี่ยเพิ่น นะครับเป็นเศรษฐกิจของไทยอุดรนะครับ เพิ่นก็มีรายได้มาจากคีบอ้อยนี่แหละส่งลูกส่งหลานเพิ่นเรียน นะครับเราก็อยู่กันอย่างนี้แหละครับคนอุดรเนาะ แต่ว่าก็ยังมีการย้ายถิ่นฐานนะครับออกนอกพื้นที่อยู่นะครับ คนสับคนย่ำกันอยู่สันพี่น้องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ครับจตุรงค์การเกษตรครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมครับ มาดูไร่อ้อยครับ สำรวจตรวจสอบไร่อ้อยที่ผ่านการเก็บเกี่ยวในฤดูกาล นะครับ68นะครับ67 68เอาสิดีกว่า นะครับเพราะว่าคาบเกี่ยวนะครับ เป็นอ้อยขอนแก่น3ครับ มีใบขาวด้วยครับนี่ นะครับ ก่อนเข้าคลิปก็คงเห็นภาพแล้วนะครับ บอกกล่าว บอกเล่าความเป็นมานะครับ เป็นรถนะครับ ฮีโน่นะครับ ซูโม่นะครับแต่ว่าเครื่องแดวูได้รถคันนั้นพี่น้องนะครับ ตอนมันเป็นอ้อย ปลูกใหม่นะครับอ้อยตุลาอ้อยคำแรงนะครับหรืออ้อยตอแรกเนี่ยนะครับมันจะดีๆอยู่ได้พี่น้อง มาเบิ่งบัดนี้นะครับ มันถูกฝนไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้บำรุงเอานะครับ แต่บุรุษเพิ่นสิเก็บไว้หรือเปล่านะครับเนี่ยนะครับแต่ว่า สภาพอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ อ้อยผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านทำให้ นะครับ สิ่งที่กำลังสงสัยก็คือว่าสมมติฐานนะครับว่า มันจะไปต่อ2ต่อ3ได้หรือไม่นะครับ มันก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ รถไถก็จะคีบ ตรงนี้นะครับ หมาคือเฮาแต่ละพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ มันเป็นโรคใบขาวครับมันจะว่าได้ต่อหรอกพี่น้องนะครับ ขาดทุน แต่ว่าเพิ่นก็ได้กำไรมาแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นขาดทุนกำไรนะครับ มัน ด้วยนะครับลักษณะทางกายภาพของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันแรงนะครับเห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าผมไปถ่ายทำหลายๆที่ผมก็เริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วว่า นะครับ ระบบน้ำหยดน่าจะเข้ามามีบทบาทพี่น้องมันบ่ได้เด้ถ้าเฮ็ดจังซี่พี่น้องนะครับ ผมไปตามแล้วผมไปเก็บข้อมูลเก็บสถิติของผมเนาะ อ้อยที่เห็นนี่เป็นอ้อยตอครับอ้อยขอนแก่น3นะครับที่เรามาถ่ายทำอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ บ่ได้เลยพี่น้อง เป็นสภาพที่ ไถทิมหมดแล้วครับเนี่ย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไถทิมนะครับเพราะว่าคงจะบ่ทันมีเวลา มันเป็นโรคใบขาวครับเกิดจาก เชื้อยังละจำบ่ได้นะครับโรคใบขาวนี่ เดี๋ยวบางคนก็จะบอกทำไมไม่หาข้อมูลมันเป็นโรคประจำอยู่แล้วล่ะครับประจำถิ่นเลยแหละโรคใบขาวเนี่ย นะครับ นี่บ่ได้เลยพี่น้องสภาพนะครับ รื้ออย่างเดียว นะครับ นะครับ เขาจะทำการตัดอยู่ตรงนี้แหละนะครับใช้คนตัดนะครับ ตอมันเสียยาวๆได้พี่น้องนะครับ นะครับ ไฟจุดแล้วก็จุดนะครับ นี่ขนาดว่าแม่นรถ ใส่คนตัดเด้นะครับ ผมพยายามจะเก็บนะครับข้อมูลนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เฝ้า ตั้งเป็นข้อสังเกตว่านะครับ ผลผลิตต่อไร่อ้อยนะครับมันลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ กำลังไปสู่บทสันนิษฐานเรื่องพันธุ์อ้อยหรือไม่นะครับปัจจัยแรกเรื่องพันธุ์อ้อยนะครับ ขอนแก่น3บ่น่าสิเหมาะสมแหละนะครับต้องเปลี่ยนคือมันมีอยู่ ยุคหนึ่งนะครับปลูกอูท่องนะครับ พออูท่องไปเจอปัญหามันเป็นดอก นะครับ มันเป็นดอกมันน้ำหนักมันลดบ่เขาเจ้าเลยเปลี่ยน มันกลวงข้างในอะครับ ขอนแก่น3ก็น่าจะถึงเวลานะครับ ปัจจัยแรกเรื่องปัจจัยพันธุ์นะครับปัจจัยที่2เรื่องของ สภาพดิน ที่มันเสื่อมโทรมมากนะครับ มันต้องปรุงดินให้มากขึ้นนะครับ แต่อีกคณะแต่อีกได้หนึ่งนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับเขาปรุงดินนะครับปุ๋ยพืชสดก็ทำ ปุ๋ยขี้วัวคอกปุ๋ยคอกก็สั่งมานะครับ เป็นรถพ่วงเลยแหละแต่ว่า เขาก็ไปได้มากสุดแค่1อ้อยปลูกใหม่คือเรียกว่าอ้อยตุลาแล้วก็1อ้อยตอได้มากแค่นั้นนะครับ ผมก็เลยว่า ทีนี้นะครับ อายุของช่องเราก็มากขึ้นนะครับ มากขึ้น ผมก็พยายามจะมาเก็บข้อมูลแปลงไหนที่ผมถ่ายตอนเขาตัด ก็จะมาเก็บนะครับ แล้วเฝ้าสังเกตการณ์นะครับว่า เพิ่นสิได้ตอมันบ่ นี่ถือว่าบ่ได้เลยครับ ถ้าไว้ไปมันก็สิบ่ได้นะพี่น้องนะครับ ก็แสดงว่านะครับ เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม บ่ต้องลงทุนไป คือไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ ไม่ต้องหักโหม เพราะว่านะครับ บำรุงเอาช่วงอ้อยข้ามแล้งใหม่ แล้วก็หนึ่งอ้อยตอนะครับ เอาแค่สองหุ่นแค่นั้น แล้วก็เซานะครับ คือไม่ต้อง ส่วนตัวผมนะ ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยทุ่มทุนมาก เพราะว่าบำรุงมากก็ไม่ได้ขึ้นมากนะครับ เรื่องปัจจัยพันธุ์นะครับ ปัจจัยเรื่องของสภาพดิน และสาม ปัจจัยเรื่องของแหล่งน้ำที่ต้องเข้ามาเพิ่มนะครับ เพราะว่ากำลังสู้กับแนวคิดบอกว่าดินทางอีสานมันสิแน่น บางคนเขาเจ้าบอกว่ามันบ่แน่นนะครับ ดูภาพรวมครับ นี่แหละครับ รถคีบก็จะคีบวิ่งคีบอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่งามก็งาม ตรงที่ไม่งามก็ไม่งามนะครับ ฝนตกมากก็สิบำรุงปุ๋ย แต่ว่าผมถามว่ามันไม่คุ้มค่าแล้วล่ะครับ มันไม่คุ้มค่าที่จะบำรุงเอามาละนะครับ นี่นะครับ รถคีบก็จะวิ่งนะครับ รถพ่วงนะครับ นะครับ รถพ่วงก็จะจอดอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ของพยาบาลเพื่อนเอา เดี๋ยวคลิปนี้เอาส่ำนี้ละนะครับ